โอ้โหทุกคนเมื่อกี้กดกดแตกไป สี่พัน นะ แล้วก็บวกมาอีก หกพัน เป็นหมื่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ GT ยี่สิบเอ็ด ของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำดีเจเลือกเล่นเนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว GT ยี่สิบเอ็ด เนาะวันนี้เจ๊ก็จะมาเลือกเล่นเกมใหม่ล่าสุดของทางค่าย พี จี นะคะทุกคน Garuda Gems นะอัญมณีนะทุกคนมาหอบทุนมาวันนี้ สามพัน นะทุกคนเกมนี้ไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะอาศัยเล่นด้นสดอย่างเดียวนะคะผมมารุ้นกันว่าเราจะบวกหรือเปล่าทุนวันนี้ก็หอบมา สามพัน ถ้วนๆเนาะยังไงเจ้ก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ้ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามเนาะมาดูกันว่าเราจะบวกลบคูณหารมาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะมาไปต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนอื้อหือไหลต่ออีกดอกนี้กินเต็มไหมเอ่ยดอกนี้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบไหลต่อโอ้โหอัญมณีสีเขียวมาตัวแพงสุดก็น่าจะเป็นสีแดงนะถ้าเจ๊จำไม่ผิดนะอืมเปิดมาก็รางวัลเมกามา สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะทุกคนเออมาขออนุญาตไล่ bet มาเป็น bet สองร้อยเลยก็แล้วกันนะคือเจ๊ก็เลือกเล่นค่ายนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละทุกคน GT ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็มีครบจบที่นี่ที่เดียวนะเล่นง่ายด้วยนะคะทุกคนจ่ายจริงด้วยเนาะก็มาลุ้นเป็นกำลังใจช่วยกันนะทุกคนว่าเจจะบวกมาเพิ่มเท่าไหร่เนาะตอนนี้คือบวกมาประมาณ สี่พัน นะถ้าจะพอก็พอได้นะแต่ว่าขอไปต่ออีกสักแป๊บนึงก็รู้สึกว่ามันยังไม่สุดนะทุกคนมาอือหือต้องได้ต้องโดนนะอ้าวมีสะดุดนิดนึงนะทุกคนไม่เป็นไรเราก็ไปต่อกันนะมาไปต่อเรื่อยๆนะคะเน็ตไม่ค่อยดีนะเน็ตช้าโอ้โหเอาดิสะดุดมารอบเดียว free spin เลยนะโอ้โหเน็ตนี่ช่วยชีวิตนะเข้า free spin เฉยเลยนะทุกคนมาสิบหมุนฟรียั่วๆจ้าต้องปังต้องปังปุริเย่นะคะทุกคนขอให้ได้ขอให้โดนนะเอออือหือมาสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยดอกนี้นะทุกคนคือตัวคูณของเขาจะเพิ่มขึ้นครั้งละสามนะจากสามก็เป็นหกแบบนี้นะทุกคนถ้าเราแบบวงกลมอะวงกลมตัวนี้มันเต็มนะคะทุกคนมันก็จะเพิ่มขึ้นครั้งละสามเลยนะเออคือดีนะตอนนี้ก็บวกมาประมาณ ห้าพันสองร้อย นะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะทุกคนไปต่อเรื่อยๆนะคะช่วงนี้เน็ตก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะทุกคนอืม ไป ลืมจ่ายค่าเน็ตนะ เออ อือหือ มาดอกนี้ สี่ร้อย อีกปิดท้ายนะ คูณเก้ามาฟาดมา หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วนะตอนนี้ ก็บวกมา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะทุกคน เออ คุ้มอยู่นะ โบนัสก็แจกง่ายแจกเร็วนะทุกคนทุนเราแค่ สามพัน เองนะ ก็บวกมา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนฝากกันไว้ด้วยเนาะ GT21 มาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้ เจ๊ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า บ๊ายบาย